มือเป็นบัวตั้ง วัดจะนั่งองนอมกล่าว ถามเข้าพวกพี่น้องผมมาจ้องทลาฟังจงสุขขังสุขขีมั่งมีเงินใส่แฟนผู้ฟังจำผมไว้เป็นคุณชายผู้รูปหล่อหอมยิ่งเงก็มีพอซื้อผ้าคุ้มไว้กะหูดังเท่าทั่วทาพา เออทาพา
โอ้ยตาพระ
มันจะไปน้ำทำนองมาบักอะไรกระได ซื้อภาคภูมิเด้ออย่าเอินบักภาคเด้อ เข้าใจบ่
ส่วนผมนี่คือบักไก่สุดรอรอแล้วก็วัยรุ่นก็ลูกปีภาคพุ่มก็แล้วกันละแม่นว่าสู
มาสีแม่มึงเอ้ย
เอาเห็นคืออะไรออก
ว่าสแตกที กูว่าท่านในเท่ายังมาบอกประชดฉันที่สำคัญเจ้าของไม่ได้รอปานนั้น เบิ้งสังขารมึงนั่นกลัวเป็นแมงวันตอมขี่ มันกูนะหน้ารอคือพระเอกเกาหลียังไม่เห็นยองจะคองเลย
เกาหลีพะนะ
อืมรอบรอจนฝนห้ำหุ่นละมือนี่ เปิดงานก่อนมูตกก่อนมูยันแต่บ่ได้ตก อืม
เกิดเนาะ
ลูกบักห้าฝน
เอา
พี่น้องเอ้ยจักรอบรอพี่น้องรอเบิ้งหน้าพ่อหน้าแม่ผมสะก่อนพุ่นแม่ก็งามงามย่อยโยดโยดฝนตกมา ความงามของแม่ของผมโยดลงพื้นลงดินเหมือดย้อนมาฝนสันลางออก
ไหลไปละตัว แม่นแล้วลูกเอ้ยไผเห็นไผก็ย่องลูกของพ่อเสียเพชร
ครับพ่อ
มีที่เด็ดหลายแนวเก่งในความเบา
ครับ
ต่อไปภาคภูมิต้องได้เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนลูกเอ้ยแม่นบ่เฒ่า
อีเหลือเท่าเอ้ย พอลูกตกจากท้องคอยสลกมีบุญ มันต้องหุ้นสมใจเฮาซอยการงานใด
ครับ
จนว่าคอยเนี่ยตั้งชื่อให้ว่า ลูกภาคพละเท่า
ภาคภูมิภาคภูมิว่าอย่าห่างกันเลยแม่
โอ้ย ภาคคุพละเท่า ภาคคุมือ
ครับ
มื้อนี้นะให้ลูกภาคคุนะไปเก็บคาแผงในตลาดนะลูกนะ คันแม่ค้าแม่ค้าอีได้บอกไร บ่ทำตามหน้าที่แล้วก็ ไล่มันไปขายข้างถนนเข้าใจบ่ลูก
จงสบายใจได้มันไม่เป็นปัญหาไปบ่ต้องเวลาภาคภูมิสิน้ำที่เฮ้ยพวกแม่ค้าแม่ขายจะใจคาแผงน่ะเลี้ยงโตเขามาใจคาแผงกันเลยเว้ย กันเลยเว้ย ไม่บ่มีจะค้นบ่นี่ตายห่า ไม่สอดซี่ตัวแล้วพี่น้อง ให้อภัยกันนะเด้ออย่าโพดตาหมอลำเสียงวีหกเด้อ ตกได้ตกดีฝนก็ได้ เอา
เปลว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 เทพบุตรมาโปรดเทวดาลงมาจากสวรรค์กับมาโปรดเปลว ถ้าเกิดว่าลูกเปลวของแม่ใส่ม่านย่าหญิงหลอกล่อเอาคุณภาคภูมิซึ่งเป็นลูกชายเจ้าของตลาดเอามาเป็นแฟนรับรองว่าชาตินี้ ชีวิตของเปลวสิรวยแล้วก็มีความสุขนะลูก
ปาดปาดปาดไอ้ภาคภูมิแล้วก็รอคักหายสูงยาวข่าวคนหล่อนคันได้เป็นครูสอนของดีแท้แน่นอน แต่ว่าเปี่ยวจะเข้าไปหาเพื่อจะได้ดีอะเปี่ยวบ่เคยอะแม่เมีย
เปียว มึงว่าปึกได้แมงแต่ประกอกเส้นหน้าผากเอาอยู่ เปียวลูกเปียวกระทำทางของสินลมมือคุบสหมันเบาๆเนียงเบาๆบ่ายเบาๆให้มันมีอารมณ์ร่วมถนัดต่อเปียวลูก
เจ้าบอกก็จับช่องกับแพ้แบบนี้เจ้าเป็นกระเทยมาก่อนวะเนี่ย
เอ้ย ฟ้าวเขามาใจตบฝนยังตกย่ำหนวกหู
เอา สองคนนี้
โอ้ย
โอ้ยเนาะจะแมันไม่จะแมันมาใส่ยากเถอะเนาะโอ้ยเฮียค่ะสวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยคือลม
จะแม่นปากคาบหำกูต้องหามึงไง ลุกขึ้น
เมื่อกี้ลมจริงๆ
<laughs>